สวัสดีครับวันนี้จะมากินข้าวราดแกงปักษ์ใต้ครับร้านข้าวราดแกงปักษ์ใต้บ้านรักสุขครับในเมืองกาฬสินธุ์ครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด แปด สาม สาม สอง ห้า ห้า เจ็ด สามครับนี่ครับ สภาพ ถ้าใครขี่รถผ่านมานะครับ อ่าถ้าใครขี่รถผ่านมาแถวแถวนี่นะครับ อ่าแถวบริเวณ อ่าหัวหอยนี่เขาเรียกไอ เป็น อนุสาวรีย์ครับเป็น รูปปั้นหัวหอยกุดน้ำกินครับ ในเมืองกาฬสินธุ์ใกล้ๆโรงเรียนอนุกูลนารีนะครับ เลี้ยวลงมาฝั่งด้านนี้เลย นะครับ พูดง่ายๆก็คือถนน นะครับถนนแถวแถวแถวถนนถนน ประดิษฐ์นะครับนะครับแถวถนนประดิษฐ์นะครับ นะครับแถวถนนประดิษฐ์ก็เลี้ยวลงมาเลย นะครับลงมาทางด้านนี้ ทางจะไปทางบสก็จะเห็นเลย ร้านข้าวแกงปักษ์ใต้บ้านรักสุขครับนี่ครับ อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านดูก่อน ว่ามีอาหารประเภทอะไรบ้างครับข้าวแกงปักษ์ใต้ เจ้าของร้านบอกให้มารีวิวให้ <laughs> เพราะว่าเป็น เอฟ ซี ผมนะครับ <laughs> เอางี้นะครับ นี่บรรยากาศหน้าร้านครับ บรรยากาศหน้าร้าน นะครับ นี่ครับ มาดูกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับนี่เจ้าของร้านนะครับ
สวัสดี ครับสวัสดีครับ
ครับโทรตั้งแต่เช้าๆเลยวันนี้นะครับ <laughs> ตอนแรกนึกว่าจะมาพรุ่งนี้แต่ว่าผมก็เลยว่าวันนี้มีเวลาอยู่นะครับ ตอนแรกเจ้าของร้านบอกให้มาพรุ่งนี้แต่ว่าก็เลยว่าเออวันนี้ได้ไหมก็ ก็เลยว่าเจ้าของร้านก็เลยว่าได้นะฮะก็เลยได้มาเพราะเจ้าของร้านก็ถามอยู่โทรถามว่ามีเวลาว่างหรือเปล่านะมารีวิวให้หน่อยนะครับผมก็เลยต้องมา ผมก็มีเวลาว่างทุกวันแหละครับผมผม สำหรับผมนะครับผมก็ว่างอย่างนี้ครับเอาครับวันนี้ <coughs> มีอาหารประเภทอะไรบ้างพี่ขายขายทุกวันหรือเปล่าครับพี่
ขายวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ
อ๋อเหรอครับ
ครับผม
อ๋อประเภทไออาหารมีหลายประเภทเลยเนี่ย
ครับผม
ข้าวราดแกงแต่ว่าส่วนมากเป็นอาหารปักษ์ใต้หมดเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับอาหารใต้อาหารภาคกลางนะครับ
อ๋อนี่ครับ นี่ครับ โอ้เยอะเลยโอ้โห
อันนี้ใกล้หมดแล้วนะครับ
เลย
ครับ
อันนี้เจ้าของร้านเขาบอกว่าต้องมาให้ทันถ้าถ้าเพราะว่าขายดีมากครับลูกค้าเข้าร้าน เข้าร้านดีมากว่าถ้าถ้ามา ช่วงบ่ายสามจะหมดแล้วนะครับอันนี้ผมก็เลยต้องมาช่วงเช้าๆหน่อยนะครับ นะครับลองมาอุดหนุนพี่เขาดูนะครับ นี่ครับ นะครับมีทั้งด้านนี้ก็จะมีไอ้อันนี้นะครับด้านนี้นะครับ
ใส่ถุงนะครับพี่
ฝั่งด้านนี้ ไม่รู้ว่าเมนูอะไรบ้างมีทั้งทอดปลาทูด้วย นะ เดี๋ยวเราพอดีของหวานก็มี นี่ครับบรรยากาศในร้านครับบรรยากาศ บรรยากาศในร้านครับดูเลย บรรยากาศในร้านนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ครับผมนะครับ นี่เรามาเดินมาดูครับอันนี้เมนูแต่ละอย่างเนี่ยนะครับ นี่เป็นของหวานนะครับผม ของหวาน พวกอ่าอันนี้ทอดปลาทู
ฮัลโหลผัดผัก
เนี่ย อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้เป็นยังไงพี่เนี่ย
อ่าขนมจีนน้ำยาปักษ์ใต้ครับพี่
โอ้ขนมจีนน้ำยาปักไก่โอ้นี่บอกโอ้
ครับ
อันนี้คืออย่างครับนี่
น้ำพริกกะปิครับพี่อันนี้ฉู่ฉี่ปลาทูครับ
ไอ อ๋อนี่คือปลาทูโอ้เหรอครับอืม
ใกล้จะหมดละ
อืม ครับ ครับ อันนี้ทอดทอดยังครับเนี่ย
ทอดมะเขือยาวครับพี่มะเขือยาวกับแครอทชุบแป้งทอดครับ
อ๋อครับ โอ้ อันนี้ปลาทู
โชว์ อันนี้ปลาทูฉู่ฉี่อันนั้นปลาทูทอด
อ๋อปลาทูชับปีโอ้ อ๋อฝั่งด้านนี้บ้างครับเนี่ย ก็เป็นไข่พะโล้โอ้โหไข่พะโล้เนี่ยของโปรดปรานเลย ไข่พะโล้
ร้อยแปดสิบครับ ครับ
เยอะเยอะเยอะ อาหารเยอะมากครับ
ขอบคุณครับ
เยอะน่าดู อันนี้อะไรพี่นี่อันนี้แกงอะไรครับนี่
นี่แกงส้มครับแกงส้ม
อ๋อแกงส้ม
ใช่ครับ
อ๋อแกงส้มอืม
นี่แกงคั่วหน่อไม้ดองใส่ไก่
ครับโอ้เลยครับโอ้
signature ของร้านเราก็หมดแล้ว
โอ้เลยครับโอ
<laughs> พี่
้เลยครับพี่
พี่กินอะไรครับเดี๋ยวผมจัดการให้
อ่า เอาเอาเอา
จัดเลย
ผมเอา
นี่แนะนำกับไข่พะโล้พี่ชอบไข่พะโล้ใช่ไหม
แกง แก ใช่ใช่เออนั่นแหละนั่นแหละเอาตัวนี้ก็ได้แกะเขาเรียกแกงส้มใช่ไหมแกงอะไรนะ
อันนี้อันนี้แกงคั่วครับแกงคั่วหน่อไม้
แกงคั่ว เออแกงคั่วเอาแกงคั่วหน่อไม้เอาตัวนี้แล้วกันกับไข่พะโล้แล้วกัน
ได้ครับ
กับกับไข่พะโล้ตัวนี้แล้วกัน
ครับผมเชิญนั่งนะครับ
ครับผม ครับผมครับครับ
โต๊ะโต๊ะนั้นก็ได้โต๊ะกลางมีไฟ
ครับผมได้ครับพี่ครับครับ
ครับผม
ในหม้ออะไรครับพี่นั่นหม้ออะไรครับ
ทานครับ อันนี้ต้มจืดมะระกระดูกหมูครับน้ำซุป
โอ้ครับครับโอ้ครับ โอเคครับเดี๋ยวบรรยากาศร้าน แล้วก็ถ่ายแล้วแล้วก็มานั่งกินกันเลยยังไงก็มารีวิวให้แก <laughs> ให้เจ้าของร้านนะครับเออ อ่ะ
มันติ่งไป
มีขนมด้วยขนมขายด้วย อ่า บรรยากาศช่วงนี้ก็ ช่วงเที่ยงพอดีคนกำลังเข้ามากินครับแขกครับแขก กำลังเข้ามากินในร้านเยอะเลย เดี๋ยวเราหาที่นั่งกินครับ
ครับไต
นี่นะครับ
ไตปลา
มาแล้ว
หมูผัดกะปิ
กับข้าวของเรา
ปลาดองครับ
อาหารปักใต้ของเราครับมาแล้วมาแล้ว
นี่เหมือน
มีน้ำซุปด้วยโอ้ สวัสดีครับผม
สามอย่างนะครับ
นะครับนะ อาหารปักใต้แซ่บๆเลย
สองร้อยยี่สิบครับ
นานๆครับได้กินในอาหารปักใต้ครับผม นานๆได้กินครั้งหนึ่งอาหารปักใต้พอดีต้องขอขอบคุณเจ้าของร้านมากนะครับที่ ให้ผมมารีวิวให้นะครับวันนี้นะครับ นะครับขอบคุณมากครับนี่ ก็ มากินข้าวด้วยกันครับ ถ้าใครอยากจะมาซื้อกินก็ตามนั่นนะครับตามเบอร์โทรนั่นแหละนะครับ ก็บอกเบอร์ไปแล้ว อ่ะลองกินกันก่อน จะอร่อยแค่ไหน ไม่ค่อยได้มาในเมืองนะครับ <laughs> ช่วงนี้
อันนี้ห่อใหญ่ร้อย
ส่วนมากมีแต่ เอฟ ซี ก็ไปถ่ายคลิปกินตำป่าอยู่บ้านก็ซื้อตำป่าไปฝากผม ก็บอกว่าผมนั่งถ่ายกินด้วยกันกับเขาให้ท่านผู้ชมดู มันก็เลยไม่ค่อยได้มาในเมืองแต่ก่อนนี้ก็เข้ามาในเมืองเกือบประจำครับ มาถ่ายรีวิวตามร้านอาหารทั่วไปแหละซื้อกิน
ข้าวหมกไก่หนึ่งกล่องครับ
น้ำจิ้มนี้มัน หอมมากเลย อร่อย เผ็ดๆนะแบบ อาหารปักษ์ใต้ก็ ข้าวราดแกงปักษ์ใต้ ก็จะมีผักแบบนี้แหละ ทุกๆร้านนะ ต้องมีแบบนี้ ผมมาก ข้าวราดแกงปักษ์ใต้ไม่ออกเผ็ดๆนะ รสเผ็ดๆ กินน้ำจิ้มครั้งแรกนี่เผ็ดเลยเผ็ดลงคอเลย แต่ว่ามันก็อร่อยนะ รสชาตินี้ใช้ได้เลย น้ำซุป ใครที่มากินร้านนี้ได้ถือว่าคุ้มครับ ผม อืมเยี่ยมมากพี่
แซ่บป่ะครับไป
อร่อยครับแซ่บครับแซ่บ
กินน้ำยังครับพี่
ฮะ
โอเลี้ยงกระเจี๊ยบเก๊กฮวย น้ำอะไร
ยังแซ่บเออมันก็ ก็โอ้ยยัง
โอเลี้ยงมาครับพี่
เอ๊ะ เอาพวกของหวานเดี๋ยวปะ
ของหวานนี่รสช่องแตงไทยครับรสช่องแตงไทย
รสรสช่อง ครับแต่ถ้าใช่มันคืออย่าง
ข้าวรสกล่องครับ
ครับเอารสช่องก็ได้
ข้าวรสกล่องเอารสช่อง
ครับผม
พี่ครับ
ครับผม เราจะมีของหวานมาครับ ร้านเนี่ยเป็น องค์ประกอบร้านมีไม้นะครับสร้างเป็นไม้เหมือนบ้าน อาจจะมีของหวานอยู่นะครับ เดี๋ยวก็มาแล้วของหวาน อร่อยจริงๆ เจ้าของร้านใจดีครับ มาบอกให้ผมมารีวิวให้ <laughs> ก็เป็น เอฟ ซี ผม อยากกินอะไรสั่งเต็มที่เลยเจ้าของร้านว่า โอ้โอ้
กินทำไมได้พี่
พอแล้วมาอีกแล้วครับนี่ครับอีกตัวหนึ่งครับ <laughs> เมนูอะไรพี่นี่
นี่เป็นแกงส้มครับ แกงส้มกับหมู กะปิครับ
โอ้แกง แกงส้มกับหมูกะปิ
ครับผม
โอ้ โอ้โหเท่านี้ก็พอแล้วพี่เดี๋ยวกินไม่หมด <laughs> ครับผม <laughs> โอ้ยอดเยี่ยมมาก ขอบคุณเจ้าของร้านมากๆครับนี่ เจ้าของร้านบอกว่า เมื่อเช้านี้มี <coughs> มีดารามากิน ศักดิ์สิทธิ์แท่งทองก็มากินนะเมื่อเช้านี้ <laughs> เขาเพิ่งไป <laughs> อื้อหือหมดเครื่องอร่อยมากเลย มาดูเมนูนี้บ้างนะเมนูนี้ อ่ะอ่ะ ตอนนี้ ออกเปรี้ยวๆนิดนึงครับ ลองลองชิมไปนี่ก่อน ลองชิมเนื้อหมูนี้ก่อน อืม อืม ตรงนี้จะออก